เอองั้นพี่ก็พูดได้พี่เป็นตำรวจ
ใครๆก็พูดได้
บัตรไม่ติดอ่ะเอาเฮ้ยคุณก็เป็นตำรวจแล้วเนี่ย
เฮ้ยคุณใส่ชุดอะไรเนี่ย
ตำรวจ
ตำรวจอยู่แล้ว
ครับพี่น้องประชาชนครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณตากสินซอย9
ไลฟ์โดนตัด
เอ้ยผมไลฟ์อยู่
อะไรอยู่ใช่ไหมโอเคตอนนี้ผมอยู่ตากสินซอย9นะครับซึ่งเป็นบ้านพักของผมและทีมงานมีวอลันเทียจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เราเพิ่งเสร็จจากกิจกรรมตั้งแต่ 18 นาฬิกาแล้วก็ประกาศให้ยุติแล้วก็ให้ทุกคนกลับบ้านนะครับซึ่งรถเราที่ใช้ในภารกิจวันนี้ก็เป็นเพียงแค่รถที่ใช้เปิดเพลงอย่างเดียวนะครับแล้วกระทั่งเวลา 18 นาฬิกาเราก็ประกาศโดยใช้รถของคันอื่นด้วยซ้ำไปประกาศนะครับว่าให้พี่น้องแยกย้ายกลับบ้านนะครับมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับถ้าจะผิดก็ผิดพรบเครื่องเสียงก็ปรับมาสิใช่ไหมพรบเครื่องเสียง 2495 ปรับมาดิใช่ไหมครับมันไม่ได้มายึดกันได้ขนาดนี้อะไรก็จะยึดรถยึดลากันอะไรไม่รู้เนี่ยตอนนี้นะทำเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่ นะจริงๆเรื่องพวกนี้มันคุยกันได้นะครับพรบเครื่องเสียงเขียนบิลมาเขียนใบเสร็จมาเขียนใบหมายกำกับมา เราก็จ่ายค่าปรับก็จบแยกย้ายกัน นะไม่ได้มีอะไรนะ ถ้าจะไม่ให้มันบานปลายก็คุยกันตรงนี้มันก็ได้จบแค่นั้นเองนะ แจ้งข้อกล่าวหามานะจะเอาหมายจะอะไรมาก็ว่ากันนะเราก็ยินดีถ้าเป็นเราบริสุทธิ์ใจ นะครับฉะนั้นพี่น้องประชาชนครับตอนนี้อยู่บริเวณตากสินซอย9นะครับตอนนี้กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีนะครับ
เขามาจากไหนครับยังไม่ทราบเลย
ไม่ทราบครับไม่ทราบแล้วก็มากัน เหมือน ผมไม่อยากพูดอ่ะผมไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขามาจากไหนผมไม่รู้ นะ แล้วเขาก็ไม่ได้ใส่เครื่องแบบเขาก็ไม่มีสัญลักษณ์อะไรที่บ่งบอก
เขาได้แสดงบัตรให้ดูไหมครับ
ผมยังไม่เห็นบัตรเขานะเพราะว่าผมไม่ได้ขอดูด้วยแล้วก็ไม่คิดว่าไม่ขอเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร นะ เขามากัน 6-7 นายเนี่ยมาเพื่ออะไรรถเราวันนี้ไม่ได้ปราศัยเลยนะ เปิดเพลงจนจบแล้วก็ชวนพี่น้องกลับบ้านด้วยซ้ำไป นะ มันอะไรกันยังไงผมไม่รู้ตอนเนี้ยนะ ปกติก่อนหน้านี้น8จะมาเขาก็โทรแจ้งผมก่อนว่าเดี๋ยวจะขออนุญาต1 2 3 4เราก็โอเคให้ความร่วมมืออย่างที่ผมเคยนำเสนอไปแต่มารอบนี้นึกๆอยากจะมาก็มาเลยแล้วก็มาตอนมืดค่ำแล้ว นะฮะ ซึ่งไม่ควรเอากระบวนการแบบนี้เข้ามาบังคับใช้ จะต้องมีกระบวนการที่ถูกต้องชอบธรรมแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอน ผิดก็แจ้งมามีหมายก็แจ้งมาอันนี้ไม่มีหมายสักอย่างจะเข้าบ้านจะอะไรด้วยซึ่งผมไม่โอเคอ่ะ
จะกินจะมาดันประตูบ้านนะ
เมื่อกี้จะดันประตูบ้านเข้าไปให้ได้ผมบอกว่ามันเกินไปแล้วแบบเนี้ยมันพยายามยั่วยุหรือเปล่า เราอุตส่าห์พาคนกลับให้ไม่ดีเหรอ
เห็นด้วยเห็นด้วย
นะ มันไม่ใช่จะมาข้ามเขตข้ามหน้า เจ้าหน้าที่ในเจ้าหน้าที่พื้นที่ยังไม่รู้เลยเนี่ยสน.สำเหร่เนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
โตโต้ครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือใครก็สามารถแสดงเป็นตำรวจได้ใช่ไหมครับพี่ถ้าแบบไม่แสดงบัตรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไง ก็ใช่ไงอยู่ๆคุณยังเข้าบ้านคนอื่นมายึดรถคนอื่นโดยที่ไม่ได้แสดงเลยเนี่ยเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ยังไม่ทำอย่างนี้เลย เกินไป เนี่ยชาวบ้านก็ด่าเนี่ยชาวบ้านก็มาเนี่ยอาชีวะก็มาเนี่ย นะ เนี่ยมันทำให้สถานการณ์มันบานปลายตอนนี้คือคุณทำให้เรื่องง่ายๆมันจบอ่ะ ภาพวันนี้สวยแล้วที่ราชพี่น้องครับถ้าพี่น้องเห็นภาพที่ราชดำเนินเนี่ยพี่น้องจะเห็นว่าที่ราชดำเนินเนี่ยทุกอย่างสวยงามมากครับทุกอย่างจบสวยมากครับพี่น้องถึงเวลา 18 นาฬิกาบีบแตรพร้อมกันทั่วประเทศ ทั่ว เส้นราชดำเนินทุกอย่างจบ เราก็ประกาศให้พี่น้องกลับบ้านแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนจัดด้วยนะวันนี้นะเราแค่เป็นผู้ร่วม นะเอารถไปเปิดเพลงธรรมดาเลยวันนี้ แต่จ้องมาที่เราเลย คือตอนนี้WeVoทำอะไรมันผิดหมดหรือยังไงขนาดเราอยู่ มูมูมิมิเราอ่ะเราอยู่ของเราดีๆเราอยู่ของเราเงียบๆนะแล้วเราก็ไม่ไปสร้างความวุ่นวายอะไร แต่คุณก็พยายามเอาเจ้าหน้าที่มากลั่นแกล้งเพื่ออะไร เราก็อยู่เฉยๆของเราแล้วเนี่ยกลับเราก็กลับนะวันนี้ผมก็ไปแค่ไปนั่งอยู่บนรถแล้วก็กลับมาไม่ได้ไปปราศัยอะไรเลยไม่ได้ไปก่อกวนอะไรเลย ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่เนี่ยผมถามชื่อก็ไม่บอก
มันมาอ้างตัวเป็นพวกพี่อ่ะมันมาอ้างตัวเป็นพวกพี่อ่ะ
สน.สำเร็จมาแล้วพี่โต
เข้ามา
ได้
ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ๆเขาก็มากันแล้วก็นอกเครื่องแบบแล้วเขาอ้างเขาเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบ
รู้สึกว่าบุคคลชุดนี้คือบุคคลที่เคยจับ พี่น้องของเราไปด้วยอย่าง
หนึ่งในกลุ่ม WeVo ถูกจับเพราะชุดนี้ด้วยพี่
ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ
ครับก็อย่างที่กล่าวไปตะกี้นะครับคือว่าอยู่ดีเขาก็มาเราจะมาขอค้นรถคันนี้โดยที่เราก็ไม่ได้หมายค้นอะไรนะครับเราก็พยายามที่จะเข้าบ้านนะฮะ
หาคนขับ
แล้วก็หาคนขับก็คือยังไม่เข้าใจว่าต้องการอะไรอย่างที่พี่โตโต้ได้เล่าไปตะกี้ว่ารถคันนี้เนี่ยก็คือเป็นรถที่นำมวลชนนะครับไม่ได้พามวลชนไปทำอะไรนะครับถ้าไม่มีรถคันนี้เนี่ยผมคิดว่าอารมณ์มวลชนหรือการควบคุมมวลชนเนี่ยจะน้อยมากนะครับรถคันนี้พยายามที่จะ ช่วยตำรวจให้ทำงานง่ายนะครับ
นี่ครับตำรวจของจริงมาอย่างนี้ครับผม
เนี่ยครับตำรวจมันต้องแบบนี้ใส่เครื่องแบบมาสีกากีที่บอกว่า เป็นเจ้าที่ตำรวจเนี่ยสีกากีแบบเนี้ยครับให้มันรู้ว่าเป็นตำรวจแบบนี้ เนี่ยมาแบบเนี้ยเนี่ยตำรวจแต่มาแบบนู้นอ่ะใส่เสื้อสีดำมาแล้วบอกเป็นตำรวจนะคนบ้านคนนู้นคนเนี้ย มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ
ผมเป็นตำรวจครับผมเป็นตำรวจ
ต่อไปนี้ใครก็อ้างว่าเป็นตำรวจได้นะ
เนี่ยตำรวจของจริงพี่
เดินมาอ้างก็ได้นะว่าใครเป็นตำรวจเนี่ย
มีคนจะบุกบ้านครับ
จะจับมาบอกท้องที่หรือยังคุยกับท้องที่หรือยัง อยู่ก็จะเข้าบ้าน คุยกับท้องที่หรือยังหรอ
รถหลบมุกก่อนป่ะพี่
แล้วตำรวจเดี๋ยวไปปิดหน้าซอยเลย รถกลางให้รถไหนครับ
คุยตรงนี้ไม่ได้หรอครับ
เอาอย่างนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมขอคุยก่อน
ไปก่อน
เดี๋ยวเขาจะคุยกันก่อนนะครับแป๊บนึง แต่ว่าพี่น้องประชาชนยังอยู่กับเราได้นะครับ
อธิบายต้นเรื่องใหม่พี่เติร์ดเผื่อคนที่เข้ามาดูใหม่
คือ ต้นเรื่องนะครับก็ทางเราเนี่ยพอยุติการชุมนุมเนี่ยเราก็นำรถคันนี้นะครับรถเครื่องเสียงของเราเนี่ย
ไปดูตำรวจอีก30-40 นายหันหลังหนีให้กล้องหมดเลยมานี่
ปล่อย ปล่อยก็ได้ปล่อยเขา
ไปไลฟ์สดดูหน่อยไปดูหน้าหน่อย
พี่เต้ยมานี่
ไปดูเจ้าหน้าที่ที่เหลือกัน
ดูนะครับทรงผมพระราชทานไม่ตัดนะครับดูนะครับ
โอเคครับ
ตำรวจจริงหรือเปล่าไม่รู้ดูนะฮะ
อนุมากันตั้งเกือบ30 คนตะกี้ก่อนที่จะมาพี่โตจะมานะครับน้องเราอยู่กันมา
ไปเลยเนี่ย
4-5 คนแต่ตำรวจมาขนาดเนี้ยครับคือพี่น้องประชาชนเชื่อผมไหมว่าเทคโนโลยีสมัยเนี้ยมันช่วยให้ตำรวจกลัวได้จริงนะผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับไลฟ์สดหรือถ่ายทอดให้ประชาชนรู้เนี่ยผมเชื่อว่าพวกผมไม่อยู่ตรงนี้หรอกก็จะโดนเจ้าหน้าที่นำตัวไป
เนี่ยเดินหนีแล้วเดินหนีแล้ว
แบบเนี้ยครับ เนี่ย
บุคคลกลุ่มนี้คือคนที่จับเพื่อนเราแต่เก่งจับเพื่อนเราอยู่คนเดียวเขาไปจับแต่พออยู่กันเป็นหลายๆคนนะฮะยืนจ่อยแดกอย่างนี้เลยนะฮะ
เนี่ย
แดกเลยนะฮะได้ดู
คือถ้าเกิดไม่มีเทคโนโลยีเชื่อผมเขาว่าเขาจับเราไปแล้วแน่นอนนะฮะ
เปิดดูไลฟ์ของโตโต้ด้วยนะฮะไม่รู้ไปฝึก
แต่ตอนนี้คือ พอเรามีเทคโนโลยีอยู่ในมือ
ที่ไหนมาหันหน้าหนี
ก็กลัวคือผมเข้าใจว่ากลัวความผิดแต่เสือกดันทำความผิดตลอดเนี่ย
พยายาม
มันคือยังไงนะเอ้ย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เดินหนีครับพี่เติร์ด
กูใส่รองเท้าแต่
เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้คนที่มันผลักบ้านเรา
เดินไม่ทัน
พี่เดินไปไหนอ่ะ
โดยที่ไม่มีหมาย
คือเนี่ยครับก็คือรู้ว่าตัวเองทำผิดแต่ก็จะทำพอเรามีเทคโนโลยีในการให้พี่น้องประชาชนรับทราบเนี่ย ก็เดินหนี
ถ้าเมื่อกี้เราไม่อยู่กันเยอะก็ว่าไปดูล็อกคอแล้ว
ไม่ผมว่าถ้าเกิดเราไม่มีเทคโนโลยีพวกเนี้ยเขาก็จะทำแบบนี้เราโดนจับแน่นอน
ข้างหน้าเนี่ยค่ะใช่หมดเลย
เนี่ย คือ
เนี่ยจอดรถข้างๆนี่ใช่ไหมเนี่ย
แป๊บนึงนะ คือประมาณว่ารู้ว่าผิดแต่ก็ยังจะทำแต่พอประชาชนด่าว่ามันผิดก็เสือกมาละอายแบบนี้คือ เขาเรียกว่าหน้าด้านนะพี่น้องประชาชนนะคือรู้ว่าผิดแต่ก็จะทำเพราะนายสั่งมาหรือเปล่าหรือว่าเป็นสันดานโจรอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
รถน่าจะเป็นรถเขาทั้งหมดเลยมั้ง
น่าจะเป็นรถเขาทั้งหมด
ไปใส่เครื่องแบบก่อนก็ได้นะ
นะฮะ อาย อันนี้อายอะไรเหรอครับพี่อันนี้อายอะไรเหรอครับ
ถ้าเป็นตำรวจได้ไปใส่เครื่องแบบก่อน
อายอะไรเหรอครับพี่ อายอะไรกันเหรอครับ
ทำไมไม่
อันนี้อายอะไรกันพี่เล่าให้ฟังหน่อยอยากรู้ว่าอายอะไรกันครับ
ชุดแบบนี้มันไม่มีเกียรตินะ
เจอที่อย่างนี้ประจำ
อันนี้อายอะไรกันครับผม ทีตอนมาไม่ผิดตอนมาไม่สนใจแต่ตอนนี้เดินหนีกล้องเดินหนีประชาชนนะฮะ
ป้ายแดกเหรอฮะป้ายแดกเหรอฮะ
มันคืออะไรครับ
ป้ายแดกหรือเปล่าครับแม่มันโทษมาป้ายแดกเหรอครับ
อันนี้คืออะไรฮะช่วยอธิบายหน่อยครับความรู้สึกตอนนี้มันเป็นยังไง ตอนนายสั่งมาไม่สนใจใช่ไหมฮะแต่พอเรามีเทคโนโลยีไลฟ์สดให้ประชาชนได้เห็นกลับกลัวกลับเดินหนีสู้หน้าประชาชนไม่ได้แบบนี้ไปขอเงินพ่อนะฮะไม่ต้องเอาเงินประชาชนนะภาษีครับไม่ต้องนะฮะ
เข้าซอยไป
อันนั้นโทรหาแฟนแล้ว
จำไว้นะฮะ ไปเรียนตีเผด็จการต่อนะฮะ น่าอายนะฮะใครเป็นลูกใครเป็นเมียนะครับดูไว้นะคนในครอบครัวนะครับมาคุกคามประชาชนนะ ก็ถ้าเกิดเราไม่มีกล้องหรือไม่มีอะไรเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยก็โดนทางเจ้าที่ตำรวจใช้กฎหมายแบบผิดๆแบบนี้ตลอดนะ
เมื่อกี้มาประมาณเอาที่สายตาผมเห็นประมาณ20คนนะครับผมถ้าพวกผมอ่ะไม่มาอยู่ตรงเนี้ยกันเยอะๆอ่ะผมคิดว่าพวกผมจะโดนอะไรหรือเปล่า
โดนแน่นอนฮะ
แต่ดีนะที่พวกผมอ่ะยังไม่กลับบ้านกัน ถ้าผมกลับบ้านแล้วเหลือไม่กี่คนอาจจะโดนก็ได้ พี่มีโจรอ่ะเห็นปะ เต็มเลย
ทีตอนมารู้ว่าผิดก็ยังจะมา แต่พอเราสื่อสารกับประชาชนว่าสิ่งที่เขามันผิดเนี่ยก็ดันอายแบบนี้นี่ มันไม่รู้ว่าจะยังไงคะ
มีไลฟ์เพจ WeVo อยู่มีค่ะไลฟ์อยู่เพจ WeVo มีไลฟ์กดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ
งงไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบรู้ว่าผิดรู้ว่าทำอย่างนี้มันผิดเนี่ยแต่ก็มาแต่พอเราไลฟ์ให้ประชาชนได้เห็นได้สื่อสารกับประชาชนเดินหนีกัน
อันนี้นะประชาชนที่มา
งง
เราไม่รู้ด้วยว่าเป็นตำรวจ
กับ
อะไรก็ไม่รู้
เวลาเดินตามก็เดินหนีกันอะ
โทรศัพท์ผมมาหน่อยผมโทรหาพี่
ไอ้แพทริกโทรศัพท์ให้พี่โต้หน่อยเอาโทรศัพท์พี่โต้ เอาโทรศัพท์พี่โต้โทรศัพท์หน่อย
โทรศัพท์ครับไลฟ์อยู่นะครับคนดูหลายพันนะ
พี่ปิด
เอาไปก่อน นี่นะครับคือคน
เนี่ยคนนี้ของจริงอย่าเพิ่งกลับ
มีใครอยู่ในเหตุการณ์แต่ต้นไหม
ผมครับผม
เฮ้ยแต่คนเนี้ยคนนี้ที่น้องรถตู้โดนจับตรงจรัญ
ใช่ครับใช่หน้าปั๊มเชล
ที่ทุกคนเห็นภาพที่โดนจับกดนะครับ
เอาเข่ากดคอครับ
คือคนนี้แหละครับผม
ไม่อย่าเขาละเขาให้ออกมา
อันนี้นะครับ
คนไหนอะนาย
นี่คน
นี้ยืนคนเดียวแสงไม่ นี่นะครับคนที่ใส่เครื่องแบบยืนอยู่ข้างหลังเลยนะครับ
อ๋อนี่โอเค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 คนนี้คือคนที่จับโดยไม่ชอบ
ใช่ใช่
นายอยู่คนเดียวแล้วเข้ามากัน8 คน
เอาเข่ากดคอ
เอาเข่ากดคอเขาบอกว่าเราดิ้นอ่ะคือก็ต้องดิ้นไหมก็ไม่รู้เป็นใคร
ใครแสดงตัวหรือเปล่า
คือต้องอยู่โง่ๆให้เขาจับใช่ไหมถึงจะแบบทำได้อย่างเงี้ยเหรอฮะเป็นใครก็ไม่รู้ว่า 8 คน
นี่ สากลหรือหลักษาละเลวเนี่ย
มากัน8 คนแล้วน้องผมอยู่คนเดียวอะหมายก็ไม่แสดงอะ
บัตรไม่ติดไม่มีอะไรเลยครับไม่แสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่
ก็ต้องสู้นะ
สมมุติว่าผมยกตัวอย่างเหตุการณ์เอ้า อันนี้ไม่ใส่เลยเอ้าตำรวจเปล่า
ผมเป็นตำรวจครับผมเป็นตำรวจ
เห็นไหมแค่นั้นเองเนี่ยคุณเพิร์ทคุณเป็นตำรวจ
จริงจริงจริงๆมีปืนนี่ยิงได้แล้วนะ
อ่ะผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่านั่นแหละผมก็พูดตั้งแต่ตอนไลฟ์ถ้าเกิดเห็นคลิปไลฟ์ผมตอนต้นครับผมพูดแล้วว่าผมไม่หนีผมไม่หนี ครับผมตามนั้นเองเขาแสดงตัวมาดีๆคุยกันดีๆได้ เขาเลือกที่จะกดผมกับพื้นงงไหมล่ะ
งง
ไป
ผมเชื่อถ้าเกิดมีคนเป็นคนมีปืนอ่ะผมว่าเขายิงก็ไม่เป็นไรนะก็เหมือนจะถูกทำร้ายร่างกายอ่ะ
ถูกครับ
นี่แบบดีขนาดไหนแล้วที่ไม่โดนยิงนะฮะ
จำไว้เลยนะครับคนที่ใส่แว่นเสื้อสี
คนใส่แว่นโอ้ยมันซูมได้ไหมนะโอ้ซูมได้ด้วย
ผมได้ชี้ไปแล้วตอนต้นคลิป
นี่คนนี้นี่
ไม่ใส่แมส
คนนี้เลยคนนี้เลยนะฮะ
เป็นชุดนี้แหละครับเป็นชุดนี้แหละ
นักสืบโซเชียลหรือว่านักสืบพันทิปต่างๆนะครับลองไปสืบประวัติให้หน่อยนะครับว่าคนนี้คือใครสังกัดไหนลูกเมียชื่ออะไรนะครับ จะได้ประจานกันไปเลย ผมเชื่อว่านักสืบโซเชียลทำได้นะ
คือตอนผมโดนไปเนี่ยผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเขาแจ้งข้อหาอะไรแล้วก็สอนออะไร ถูกไหม ผมกว่าผมจะรู้ตัวน่ะ5 ทุ่มตี 1ตี 2จับผมตั้งแต่6 โมง 5:40
พาไปไหนเอ่ย
พาไปตชด.ภาค 1
พาไปเลยเหรอ
พาไปเลยครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้แจ้งไว้ไหน
ไม่แจ้งเลยไม่พูด
จริงๆสิทธิตามกฎหมายต้องแจ้งว่าคุณทำผิดอะไรจะพาไปไหนเพราะทนายคนในครอบครัวได้ตามหาถูกถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบพาไปไหน
ตามกฎหมาย
พาไปไหนนี่ก็ได้เนี่ยก็โดนอุ้มทั่วไปแล้ว
ตายหาไปแล้วมั้งนะ
ตายหาไปแล้ว
เอาจริง นี่ยังดีที่ผมยังพอติดต่อได้แต่ว่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยื่นสิทธิ์ที่ว่าผมต้องได้รับผู้ไว้วางใจแล้วก็รวมถึงทนายด้วยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ผมยังไม่ได้รับสิทธิ์นั้นตั้งแต่ตอนต้น คือสิทธิ์ในการเข้าถึงทนายโดยเร็วที่สุดเนี่ยไม่มี ก็ดูการทำงานไว้นะครับว่าเขาทำงานประมาณนี้แหละครับ
หลักการสากล
รู้แก่อำนาจหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ตัดสินใจกันเองครับ
หลักการสากลเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปไลฟ์ข้างในกันไม่พูดนะไม่พูดอะไรละ
เอาอย่างนี้ไปกี่โมงผมไปแน่พรุ่งนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมบอกจะไม่ได้วันนี้ว่าไปกี่โมง นะ
พี่จะได้บอก
ผมจะโทรหานายพี่เองเอาอย่างนี้ผมไม่คุยกับพี่แล้วผมจะโทรหานายพี่นะผมคุยกับนายพี่ผมก็รู้เรื่องกับคุยกับพี่
อยู่ชั่วโมงผมยังไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรจากไหนเลยด้วยซ้ำอ่ะ
คน
คุยหนึ่งชั่วโมง
ปิดไลฟ์เลยแล้วผมจะโทรหานาย
เอาอย่างเงี้ยคุณกลับเนี่ยคุณ
ปิดไลฟ์ไปเลยผม
ขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับ
ดีกว่าเนี่ยเอาอย่างเงี้ยตอนเลย
ตำรวจรู้จักกันอยู่นะ
สืบนอมันมีสืบหนึ่งมันเยอะสืบแปดอะไรมันเยอะ
วันนี้ผมมาการันตีนะ
ต่อหน้าไม่ได้นะจะได้รู้เลยว่า
คนตำรวจครับผมไม่ทราบเลยว่าเขาเป็นใครแล้วเขาเข้ามาคุกคามอย่างนี้สามารถขอดูบัตรประชาชนได้ไหมครับ
ใจเย็นน้องพี่ตำรวจท้องที่มาแล้วนะฮะ
ครับ
ใจเย็นนะ
เขามาคุกคามแบบนี้สามารถ
เรากำลังคุยกันอยู่ในประเด็นที่ว่าเรื่องรถเรื่องแรกใช่ไหมถ้ามาคุยอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ไปกันใหญ่กันโต
สรุปว่าเขาเป็นตำรวจจริงๆใช่ไหมฮะแล้วสามารถแสดงยศได้ไหมครับแสดงชื่อได้ไหมครับ
ทำตัวเหมือนผู้ก่อการร้าย
แสดงยศได้ไหมครับแสดงบัตรเจ้าพนักงาน
พี่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวให้
แปลว่า
ก็อยู่นะพี่ไปลองผู้กำกับ
ครับแปลว่าพวกพี่กำลังปกป้องชายท่านนี้ซึ่งพวกพี่ยืนยันว่าเขาเป็นตำรวจแต่เขาไม่แสดงอะไรเลยพวกพี่กำลังปกป้องเขา
เดี๋ยวเราก็มาคุยในกระบวนการเดี๋ยวก็จะรู้ว่านะฮะว่าใครเป็นใคร นะน้องนะ
กระบวนการผมไม่เชื่อคำนี้มานานแล้ว
นะ
ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ตั้งนานแล้วที่คำนี้
กระบวนการของพี่คืออะไรครับเนี่ยบุกประชา
กระบวนการที่ไปอยู่บุกจับชายจากรถตู้กลางสี่แยกไฟแดงหรือ
แล้วก็จะพยายามจะเข้าบ้านเรา อ๋อใจเย็นโอ้โหของพูดนี้คลาสสิกครับใจเย็นนะฮะ
แต่ตอนเขายิงกระสุนยางเขาไม่ใจเย็นนะฮะเขายิงอย่างเดียวเลยฮะสงสัยงบเบิกมาเยอะ
เวลาประชาชนบอกจะทำอะไรประชาชนใจเย็นไม่เคยใจเย็นนะแต่ทีนี้เขาบอกให้เราใจเย็น
ถ้าประชาชนไม่ใจเย็นนะครับเจอลูกปลายสวนแล้วแต่นี่ยังโชคดีว่าพวกเราใจเย็นนะฮะ
มีคนบอกว่ารวมพลตากสินซอย9มาได้นะครับพี่น้องประชาชนถ้าอยู่ใกล้ๆมาได้นะฮะ
ตอนนี้มากันเยอะมากเลยนะครับเนี่ยสังเกตทั้งหน้าซอยหลังซอยมากันเยอะเลยครับมีไลฟ์กันหลายคนเลย
พี่ม้าสวัสดีครับผมโตโต้นะพี่ เนี่ยผมตอนนี้เขาจะมารถเอาอะไรของ WeVo ไปผมก็เลยอยากจะถามพี่ก่อน ที่สำเร็จตอนนี้ผมอยู่ตากสินซอย9ผมไม่รู้สังกัดเขาด้วยเขามานอก
ต่างประเทศนะเวลาเขาจะจับเขาจะโชว์บัตรตัวเองก่อนเลยนะว่ากูเป็นตำรวจแล้วก็ขอจับ
หลักการสากล
ใช่ปกติแต่พวกนี้เขาไม่เคยเรียนหนังสือไงโง่คือเรียนจบโรงเรียนตำรวจมาแต่เสือกโง่นะฮะ
ไม่โรงเรียนตำรวจเขาไม่เน้นมีสมอง
อ๋อลืมไปเลย
ไหมว่าพรุ่งนี้ถ้าไปที่ไหนไปยังไงไปอะไร
เน้นกินอิ่มนะสังเกตจากแต่ละคนนะเน้นกินอิ่มหมดเลยนะ
พุงเบลอเลย
ใช่พี่
ตำรวจไทยนะเนี่ย
ผมไม่รู้นะครับแต่ผมว่าพ่อแม่คงไม่เคยเล่าให้ลูกฟังว่าพ่อแม่ทำงานสกปรกแบบนี้นะฮะ
ในตำรวจจีนต้องใส่สีกากีด้วยภูมิใจ
เป็นชุดพระราชทาน
เป็นสีกากีชุด
ใช่
ชุดมันคือใครคือชุดประชาชนอะไรเงี้ย
ใช่เป็นชุดที่ใส่เราต้องภูมิใจในเกียรติยศทรงผมทรงพระราชทานของ904จากองค์พระบรมโอรสาธิราชท่านประทานมาเองแต่พวกนี้ดันไม่ตัดนะครับแต่ว่าพวกนี้ชังชาติหรือเปล่าเนาะ
ตากสินซอย9ครับพี่น้องประชาชนครับต้องขอ
ครับพี่ แต่พรุ่งนี้ก็คืนให้อะไรให้เรียบร้อยนะพี่เนาะไม่ต้องอะไรหรอก
เดี๋ยวนี้ประชาชนคนไหนนะครับอ้างตัวเป็นตำรวจได้นะครับไม่ต้องแสดงบัตรนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปสน.สงครามแต่ไปกี่โมงกี่ยามนั้นน่ะ
ประชาชนที่อ้างตัวเป็นตำรวจสามารถเข้าประตูบ้านใครก็ได้
เพราะว่าที่มันบอกเวลาเพราะรู้ไหมผมต้องประสานกับทางคนขับก่อนแล้วตอนขนาดตอนนี้ผมยังประสานไม่ได้ดังนั้นทีนี้ผมจะประสานให้ แล้วพรุ่งนี้ผมไปเองรับรองผมลูกผู้ชายบอกผมไปแน่นอน แค่นั้นเองเวลาไม่เป็น เอาเป็นว่าผมไม่ไปเกิน3 ทุ่มแน่นอน เพราะว่ายิ่งผมไปช้าเท่าไหร่โอกาสที่ผมจะกระบวนการจะล่าช้าไปแล้วก็ติดเคอร์ฟิวมันก็มากเท่านั้นอ่ะอาจารย์ผมไปแน่นอนไม่ห่วง เอาอย่างนั้น ก็คุยกันแบบตรงไปตรงมาเราไม่มีเรื่องเหลี่ยมอะไรนะพี่เนาะ ประมาณนั้นแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวอ้อประสานกับ
ครับพี่
โทรหาพี่ว่ายังไง
เอาเป็นว่าคนนี้จะใหญ่กว่าคนนี้เพราะคนนี้สั่งคนนี้
ใช่ใช่
เขาใหญ่กว่าท้องที่
เอาเป็นว่าผมจะไปเร็วที่สุด
ถ้าพร้อมก็บอก
ไปเร็วที่สุด
เดี๋ยวผมบอกพี่แอ๊ก พี่แป๊บเดี๋ยวโทรกลับพี่ เดี๋ยวโทรกลับ ขอบคุณมาก
ชายนอกเครื่องแบบคนนี้เขาสั่งตำรวจท้องที่ได้เลย สังเกตดูดีๆนะฮะ
คือสรุปนะครับอย่างนี้
สรุปให้หน่อยครับประชาชนอยากทราบ
เดี๋ยวผมสรุปให้กับประชาชนนะครับตอนนี้นะครับผมได้
มาอยู่สรุปด้วยกันหน่อยไหมครับ
น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จาก191มาเองเพราะว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่พื้นที่แน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ในน8เพราะว่ารถคันนี้หรือว่าการกระทำผิดหรือว่าอะไรที่เขาจะแจ้งเนี่ยมันไม่ได้กระทำผิดในพื้นที่นี้นะครับมันไม่ได้กระทำผิดในพื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่ของบริเวณสน.ชนะสงครามซึ่งเขาอ้างว่าเป็นบริเวณถนนราชดำเนินนะครับแต่ว่าสน.ชนะสงครามก็ไม่ได้เป็นคนมาแจ้งนะตอนนี้
ไปเดินดูนะครับไปส่งเขาหน่อยไป
ค่ะ
การกระทำผิดอะไรต่างๆเนี่ยสน.ในพื้นที่เองยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
จะเดินไปส่งเขาหน่อยไหมครับ
โดนเรียกไปคุยแล้วท้องที่โดนเรียกไปคุยแล้ว
นะครับ
จะเดินไปส่งเขาหน่อยไหมครับพี่โต
ไม่เป็นไรครับเราก็ถือว่าเราให้ข้อเท็จจริงอย่างนี้พี่น้องประชาชนครับฟังดีๆนะครับ ปกติการไปร่วมชุมนุมอะไรมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับแต่
เขาหวัดดีกันด้วยเหรอ
การที่
ก็เคารพกัน
มีเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ที่เจ้าหน้าที่มาป่วนๆแบบนี้มันอันตรายมากกับสถานการณ์สุ่มเสี่ยงเช่นนี้เราก็เลยขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ว่าพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ได้ไหมเพราะมันกลับค่ำมืดตื่นตาแล้วเขาก็โอเคแต่ว่าแรกๆอาจจะไม่ยอมเพราะว่าจะเอาไปให้ได้เขาถึงขนาดใช้คำว่าไม่ไปวันนี้ก็ไม่จบคืนนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณขู่ข่มขู่อย่างนั้นเราก็เลยบอกว่าไม่ได้พี่มันค่ำแล้วพี่จะเอาผมไปไหน
อืม
แล้วเขาแจ้งอะไรพี่แบบเราทำอะไรผิดยังไม่รู้
ไม่ยังไม่แจ้งยังไม่รู้
พวกนี้ก็
ไม่พี่แล้ว
คือไปพวกนี้เพื่อจะให้ทราบ
อะไรที่แจ้งมามันไม่มีแจ้งอะไรมาเลยเขาจะมาเดินอะไรกับพี่
ตั้งข้อกฎหมายเขายังไม่มีเลยเขาไม่มี
ไม่มีหมายไม่มีอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ก็ คือจะให้ไปพวกนี้เพื่อจะแจ้งให้ทราบว่าผิดอะไรถูกไหมพี่โต
จริงๆจะเอาไปวันนี้แต่เขาก็เลยบอกว่าคุยกับนายคุยกับอะไรแล้วเขาบอกว่าเอาพรุ่งนี้ก็ได้
อ๋อ
ผมเลยว่าพรุ่งนี้มันผิดอะไรอ่ะก็บอกมาสิข้อหาเราจะได้เตรียมทนาย
คือเขาจะให้พี่ไปสอนอชนะสงครามเหรอคะตะเกียที่เขาพูดอ่ะ
คือสรุปแล้วว่าเขายังไม่รู้เลยว่าพื้นที่ทำกระทำผิดตรงไหนผมก็เลยอ้างว่าเอางั้นเอาตรงไหนก็เอาสิตรงนี้มันไม่ได้เพราะตรงนี้มันไม่ใช่ทำผิดเขาก็เลยบอกว่างั้นก็ไปชนะสงครามผมว่าโอเคแล้วครับก็ไม่มีปัญหาแต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับ
อ่า อ่า อ้าว
ความผิดตอนนี้ยังไม่มีเจ้าทุกข์หรือว่าเจ้าหน้าที่ร้องทุกข์นะครับคือพวกนี้ว่าถ้าเขาบอกว่าให้ไปสน.ชนะสงครามนั่นแปลว่าสน.สงครามจะต้องเป็นคน
อ่า อ่า
แจ้งความร้องทุกข์ไว้ถูกไหมฮะพนักงานสอบสวนแจ้งแต่ตอนนี้เจ้าพนักงานสอบสวนก็ไม่รู้เรื่อง
อ่าอ่าใช่ อืม
ฉะนั้นพรุ่งนี้ไปก็เหมือนกับเราบริสุทธิ์ใจเราไปให้เลยอ่ะถ้าไปพรุ่งนี้คือเราไม่รู้ว่าผิดอะไรแต่เรามา
ไปทำไม
ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเรามาหาแล้ว
ทั้งที่แบบไม่ต้องไปก็ได้ไม่ไป
ฉะนั้น เมื่อสักครู่มีเสียงตูมตามนะครับแถวนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่เอาเป็นว่า สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะเข้มงวดมากนะครับมีพี่น้องประชาชนมาที่ตากสินซอย9เนี่ยนับร้อยเลยนะครับตอนนี้เยอะมากนะครับเยอะมาก ฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์บานปลายลักษณะนี้เกิดขึ้นผมก็เลยกังวลว่าคืนนี้มันทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวเอาเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับพรุ่งนี้จะว่ากันยังไงก็พรุ่งนี้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ข้อหาจะไม่มีนะครับ
ยังไม่รู้ยังไม่ทราบครับ
เราไม่รู้ข้อหาคือพวก
ที่เขาเชิญไปสอนอยังไม่รู้เลยค่ะว่าเป็นเพราะอะไรใช่ไหมคะ
ยังไม่ทราบ ยังไม่ทราบเหตุผลครับยังไม่รู้นะครับ
ไม่มีหมายไม่แสดง
จริงๆตามกฎหมายเราไม่ต้องไปก็ได้แต่เราไปแสดง
ใช่
แสดงความบริสุทธิ์ใจเพราะว่าเขายังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเรานะครับ
ความบริสุทธิ์ใจ ผิดอะไรก็ไม่รู้กูไปก่อน
ยังไม่ทราบครับแต่ไม่เป็นไรครับเราก็พร้อมจะเปิดบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ใจ
ก็แสดงว่าพรุ่งนี้พี่จะเดินเข้าไปสอนอโดยที่เขายังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรเลยใช่ไหม
ก็ใช่แต่ว่าเขาก็บอกว่าผมไปก็ได้ไม่ไปก็ได้เพราะตัวผมเองไม่ได้ทำผิดอะไรเขาบอกเงี้ยนะแต่ว่าก็จะมีคนที่กระทำผิดอยู่แล้วเขาบอกว่าคือคนขับ
เอา
ซึ่งตอนนี้คนขับเราก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะครับแสดงว่าพรุ่งนี้เราต้องคุยกับคนขับก่อนว่าเขาจะไปไหมนะครับถ้าไม่ไปก็ให้ตำรวจออกหมายมาทีหลังแล้วกันนะครับส่วนเราก็จะเอารถไปเพื่อไปแสดงความบริสุทธิ์ใจแค่นั้นเองนะครับ
คันนี้หรือเปล่านะ
ไม่แน่ใจนะครับว่าตำรวจคันไหนนะครับ
คันนี้หรือเปล่านะ
เฮ้ยทำไมรถดีจังเลย
ทำไมรถดีจังเลย
มาเยอะเหลือเกิน
โอ้ยมืดตึ๊บเลยมืดตึ๊บเลย
ที่มาบุกค้นบ้านพักนะคะของ We Volunteer นะ
ทะเบียนประมูลด้วยนะจ๊ะ
มากนะคะรถหรู
ทะเบียนประมูลด้วยนะ
พี่โต้มีอะไรพูดต่อไหมครับ
ผมก็อยากจะขอแจ้งชี้แจงกับพี่น้องนะประชาชนครับว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วแล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ช่วยกันติดตามแล้วก็อยากจะบอกว่า บ้านเมืองมีกฎมีกฎหมายมีขื่อมีแปรเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำอะไรก็อยู่ในกฎของกติกาด้วยไม่ใช่ว่า เป็นตำรวจแล้วจะทำอะไรได้
ไปแล้วครับโค้ด ไม่ผมยืดเฉย เมื่อยผมเดินเมื่อย
ฉะนั้นเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับอยากให้พี่น้องเข้าใจสถานการณ์แล้วก็ พรุ่งนี้โปรดติดตามว่าพรุ่งนี้รถของ We Volunteer แล้วก็สมาชิกของ We Volunteer จะต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ชนะสงครามเป็นเวลากี่โมงยังไงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีบรายงานให้ทราบนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับอยากให้พี่น้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าเราก็ยังไม่อยากจะให้เป็นเรื่องเอิกเกริกอะไรมากนะครับอยากจะเห็นอกเห็นใจกันพี่น้องประชาชนหลายคนนะครับฉะนั้น ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับอันนี้ไปจากไหนครับเนี่ย
ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเมื่อกี้ผมขอรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อพี่น้องประชาชนเพิ่งเข้านะครับก็คือว่าเมื่อประมาณ
ไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวพรุ่ง แล้วเวลาเงียบเลยครับ
ผมไม่แน่ใจสักทุ่มหน่อยๆหรือเกือบทุ่มนะครับมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบเขาอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจะมาขอค้น รถเครื่องเสียงของเราคันนี้นะครับเขาบอกว่าเราได้กระทำความผิด ซึ่งน้องของเราเนี่ยก็ได้สอบถามว่าความผิดอะไรคุณเป็นใครช่วยแสดงเจ้าความแสดงตัวหน่อยว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอะเนาะแต่เขาก็ไม่ได้แสดงอะไรนะครับแล้วก็มาขู่น้องของเรา แล้วก็พยายามที่จะเข้าบ้านของเราอีกนะครับโดยที่ไม่ได้มีหมายไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแต่สุดท้ายคือพี่โตโต้นะครับกับประชาชนหลายคนก็ได้บอกว่า ในเมื่อไม่ทำความผิดอะไรเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจอีกทีหนึ่งนะครับ
080 32 332
ผมคิดว่า
แค่มาวุ่นวายแล้ว
มัน
มันจับพี่นายลุมจับลุมจับ
ไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นนะครับเราพยายามที่จะชุมนุมโดยสันติอย่างที่วันนี้ก็ทราบกันว่าเรา ไม่ได้มีเหตุความรุนแรงหรืออะไรเลยนะครับการที่จะมา ค้นหรือจะมาแสดงความอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ถูกต้องนะฮะ
ทางประชาชน รบกวนให้รถผ่านนะครับ รถสาธารณะ
ก็
น้ำมันก็เมืองหลวงหรือเปล่าเนี่ย
หนึ่งในคนนั้นนะครับที่ใส่แว่นที่ผมพยายามที่จะแสดงให้ประชาชนเห็นหน้าเนี่ยเป็นคนที่มาจับน้องคนขับรถตู้นะครับ ก็คือใช้ความรุนแรงจับน้องรถที่ขับรถตู้ของเรานะครับ มันมีคนหนึ่ง
กล้องวงจรปิดของสามเหลี่ยมก็ดับนะฮะ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับไฟดับครับกล้องวงจรปิดไฟดับ
แต่บ้านเรามีกล้องอยู่เนาะ
ใช่แปลกจริงๆเลยนะอยู่ดีกล้องไฟดับเฉยเลย
ครับก็ เบื้องต้นประมาณนี้ครับพี่น้องประชาชนและพวกนี้อย่าลองมาติดตามกันนะครับว่าทาง เราเนี่ยจะไปที่ สน.เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจกี่โมงนะครับเดี๋ยวอาจจะรบกวนพี่น้องประชาชน ติดตามช่วยเป็นหูเป็นตาให้ทางเราหน่อยนะครับเพราะผมเชื่อว่าถ้าประชาชนไม่ให้ความสนใจเยอะเท่านี้ผมคิดว่ายังไงมันต้องมี คนของเราทีมของเราเนี่ยถูกตำรวจกลุ่มนี้เนี่ยนำตัวไปแน่นอนนะครับโดยที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองผิดกฎหมายอะไรเลยซึ่งมันเป็นไปได้แน่นอนเพราะว่าที่ผ่านมาตำรวจหลายคนที่จับเพื่อนของเราไปเนี่ยก็ไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่งจะไปให้ข้อกล่าวหาเมื่อถึงสน.แล้วนะครับก็จะไปหาว่าผิดอะไรอะไรยังไงในที่หลังนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย เราผิดอะไรเนี่ยมันต้องเป็นความผิดที่กระทำไปแล้วหรือว่าแจ้งให้เราทราบว่าเราผิดอะไรแต่ว่าหลังๆก็ไม่แจ้งละเอาไปก่อนชอบพูดว่าขอความร่วมมือช่วยกันแต่พอประชาชนบอกว่า ไม่เห็นด้วยไม่ให้ทำก็ไม่เคยสนใจประชาชนนะครับแบบนี้มัน พูดเลยนะครับว่าถ้าเกิดวันไหนที่ประชาชนชนะเนี่ยองค์กร ที่บังคับใช้กฎหมายหรือผู้ที่อ้างตัวเองว่าเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้องปฏิรูปตัวเองนะครับถ้าไม่ปฏิรูป ก็คงจะอยู่กับสังคมแบบใหม่ๆไม่ได้นะครับ
มันจับพี่กดพื้นนะครับผมถ้าเราจับพวกมันกดพื้นบ้างก็ได้
ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องประชาชนครับก็ วันนี้ ตอนนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นครับก็เราก็คงจะใกล้เคอร์ฟิวก็คงแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับก็หวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาคุกคามพวกเราเนี่ยก็น่าจะกลับบ้านด้วยนะฮะ โอเคครับก็วันนี้ผมนะครับโฆษกของกลุ่มวีวันเทียนะครับต้องขออนุญาตปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้ เหตุการณ์จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวสารให้พี่น้องประชาชนทราบอีกทีนึงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ฝากการบ้างให้กับ นักสืบโซเชียลนะครับผู้ชายที่ผมพยายามให้ประชาชนเห็นหน้าเนี่ยที่ใส่แว่นเนี่ยรบกวนไปสืบให้หน่อยว่าเขาเป็นใครทำไมเขาถึง มาแสดงตัวแบบ เป็นผู้เหนือกฎหมายแบบนี้นะครับ รบกวนพี่น้องประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อยนะครับ นี่คือตำรวจนะครับที่ใส่เสื้อกากีมานะครับสน.สำเร็จนะครับขอขอบคุณสน.สำเร็จมากเลยครับงั้นก็ วันนี้ครับประชาชนผมก็ ผิดอะไรต่อ ยังไงก็ผมขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เป็นยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งครับมีกี่ประชาชนยก3นิ้วให้นะครับโอเคครับพี่น้องประชาชนครับขอขอบคุณมากเลยนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะฮะขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับพี่น้องประชาชนครับสวัสดีครับ